สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมหวานแบบง่ายๆอร่อยๆทานกันค่ะ สาคูถั่วดำถั่วแดงน้ำกะทิ หอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ พร้อมเคล็ดลับในการต้มสาคูยังไงให้ไม่อืดในน้ำกะทิ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำถั่วดำถั่วแดงไปแช่น้ำให้นิ่มเป็นเวลาหนึ่งคืน แช่ครบเวลาแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมต้มถั่วกันนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้วเราก็จะใส่ช้อนสแตนเลสลงไป สามถึงสี่ คัน ตามด้วยถั่วดำแล้วก็ถั่วแดงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อ ต้มต่อด้วยไฟแรงประมาณหนึ่งชั่วโมง หรือจนกว่าถั่วของเราจะสุกแล้วก็นิ่มได้ที่ตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมต้มสาคูกันนะคะ ก็ต้มน้ำให้เดือดจัด พอน้ำเดือดจัดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่สาคูเม็ดเล็กลงไป ใช้ไฟกลางในการต้มประมาณสิบนาที ระหว่างที่เราต้มสาคูนะคะ เราก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลา เพื่อไม่ให้สาคูของเราไหม้ก้นหม้อนะคะ สำหรับสาคูของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เวลาเขาสุกเขาก็จะเป็นเม็ดใสๆแบบนี้ค่ะ ได้ที่แล้วเพื่อนๆสามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอเราปิดแก๊สเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำฝาหม้อมาปิดอบไว้เป็นเวลา ยี่สิบ นาที สาคูของเราพักครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำสาคูมาล้างกับน้ำสะอาด เพื่อเอาแป้งเหนียวๆออกไปให้หมดค่ะการทำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เม็ดสาคูของเราไม่ไปอืดในน้ำกะทิค่ะ พอเราล้างสาคูเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำสาคูมากรองด้วยกระชอนตาถี่ แล้วก็พักสาคูไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ก็จะล้างด้วยน้ำสะอาดแค่รอบเดียวนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันนะคะ วันนี้ใช้เป็นกะทิสดที่คั้นเอง หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบเตย เกลือป่น น้ำตาลทราย สำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ พอใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ เราก็จะจุดแก๊สขึ้นมา ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวเพื่อให้กะทิของเราสุกดี ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปจะทำให้กะทิเดือดหรือว่ากะทิแตกมันก็จะทำให้หน้ากะทิของเราไม่สวยค่ะ ค่ะ สำหรับกะทิของเราเริ่มเดือดขอบขอบหม้อแล้วก็มีไอร้อนขึ้นมาก็แสดงว่าสุกใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่สาคูต้มสุกลงไปนะคะ ตามด้วยถั่วดำถั่วแดงที่เราต้มสุกแล้ว แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ เทใส่รวมลงไปเลยค่ะ พอใส่ทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อด้วยไฟอ่อนประมาณ สามถึงห้า นาที เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็สามารถปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำสาคูถั่วดำถั่วแดงน้ำกะทิ หอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ